สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆที่เข้ามารับชมช่อง Totaldream นะครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นแนะนำวิธีการ ฝังเนื้อเพลงเข้าไปในไฟล์ FLAC Embed Lyrics in FLAC by Totaldream แบบบ้านๆนะครับ
อย่างน้อยก็ยังไม่ตาย ก็รู้ว่ายังหายใจ
มาดูโปรแกรมกันก่อนนะครับ โปรแกรมที่ใช้ก็จะเป็นตัว Winamp เวอร์ชัน5.56 นะครับ ต่อไปตัว Mini Lyric ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างเนื้อเพลง พร้อมกับ sync Time Tag เข้าไปในไฟล์ ต่อมาตัว DB Power Amp หน้าตาก็จะประมาณนี้ครับ สุดท้ายเป็นตัวเล่นเมื่อเราทำไฟล์เพลงเสร็จแล้วจะเป็นตัว Foobar ครับ เวอร์ชัน1.2.2 สำหรับตัวนี้ก็จะมีเมนูที่เป็น Lyric ไว้แสดงเนื้อเพลง ตัวนี้จะเป็นไฟล์เพลงที่ผมได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นไฟล์เพลงที่มีนามสกุล FLAC นะครับ .flac ตัวเนื้อเพลงผมได้พิมพ์ไว้แล้วนะครับ อันนี้เป็นไฟล์ text ก็เป็นไฟล์ข้อความธรรมดาครับ หลักๆตัวเนื้อเพลงนี้พิมพ์ ก็คือตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ แนะนำมีท่อนซ้ำก็พิมพ์ต่อเนื่องกันไปได้เลย ส่วนอัลบั้มอาร์ตก็เป็นไฟล์ที่ได้เตรียมไว้แล้วนะครับ เป็นไฟล์ JPEG ทั่วไป ขั้นตอนนะครับ เดี๋ยวคลิกขวาที่ไฟล์ได้เลย เลือกที่ DB Power Amp Edit ID Tag ตรงช่อง Artist ชื่อศิลปินก็ใส่ไปได้เลยนะครับเพื่อนๆ ของผมก็จะเป็น Totaldream ก็คือตามชื่อช่อง Title ก็คือชื่อเพลง สำหรับเซกนี้ก็เป็นชื่อเพลงชีวิตยังมีครับ ส่วนอัลบั้มผมก็ Copy มาเลย ก็วางเป็นชื่อเดียวกัน Track 11 ปีนี้ก็ปี 2024 นะครับ วัน ลักษณะผมใส่เป็นป๊อปไปแล้วกันครับ ก็น่าจะป๊อปไม่รู้เหมือนกัน ดิส01ตัวอัลบั้ม Artist ผมก็ Copy มาวางเป็น Totaldream ก็ใช้ชื่อเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะ add เมนูที่เป็น Lyric เพิ่มเข้าไปนะครับ ก็ผมใส่เป็นเลข1ไว้ก่อน ตรงนี้ก็จะเป็น album art นะครับ ก็คือโหลดไฟล์ที่เตรียมไว้เมื่อตอนต้น ก็คือเป็น ภาพปก จากนั้นกดโอเคไปเลยครับ มาดูข้อมูลของ ID Tag เบื้องต้นที่ทำไว้แล้วนะครับ ก็จะมีเมนู Lyric เพิ่มขึ้นมา เข้าสู่การทำนะครับ ก็คือเปิดตัว Winamp ขึ้นมา แล้วก็ add ไฟล์เพลงเข้ามาใน playlist คลิกขวาที่หน้าต่าง Mini Lyric นะครับ Editor ก็จะมีหน้าต่าง Lyric Editor ขึ้นมา จากนั้นก็ไป Copy ตัวเนื้อเพลงที่เตรียมไว้ตอนต้นนะครับ อยู่ไหนเดี๋ยวลากมานิดนึง จากนั้นตัวเนื้อเพลงก็กด เลือกทั้งหมดนะครับ ลากคลุมทั้งหมด หรือกด Ctrl A เลือก Copy แล้วก็มาวางในหน้าต่าง Lyric Editor นะครับ ก็จะประมาณนี้ คลิกตรงบรรทัดแรกนะครับ ในส่วนของ Add Time Tag ก็จะเป็นการกด F7 นะครับเมื่อกี้ กด F7 นะครับ
ฉันยังอยู่ดี
ก็จะดูตามเนื้อเพลงไปเรื่อยๆก่อนถึงก็คือกด
ยังมีชีวิต แต่คิด
แล้วก็ Time Tag มันก็จะเพิ่มไปตามบรรทัดเรื่อยๆ
คนที่จากไป ยังเคว้งคว้างยืนอยู่อย่างไร้จุดหมาย แต่ก็ยังไม่ตาย โลกนี้ไม่ได้มีแค่เธอ
มาดูหน้าต่าง Preview ไปพร้อมกันก็ได้นะครับ
อย่างน้อยก็ยังไม่ตายก็รู้
กด F7
หายใจ เบเท่าไรวันนี้ก็ยังอยู่ดีก็คิดว่าเป็น
กด F7 นี่ต้องกะจังหวะนิดนึงนะครับ ก็คือก่อนถึงท่อนถัดไป ก็สามารถกดได้เลย
บอกตัวเองให้พอสักที วันนี้ยังมีลมหายใจ ฉันเคยเป็นควายเคยโง่งมงาย สุดท้ายคิดได้ว่าแค่นี้
F7
คนมันไม่รักก็จบกันเสียที
กด F7
จะทำตัวเองให้ดี พรุ่งนี้ต้องเป็นวันของเรา
สำหรับเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาดูก็ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Totaldream กันด้วยนะครับ ก็จะมีคลิปต่างๆไม่จำกัดแนวนะครับ ก็จะมีมาเรื่อยๆ อันนี้กะจังหวะดีๆนะครับ แล้วกด F7 ไปจนจบเพลง
อย่างน้อยก็ยังไม่ตายก็รู้ว่ายังหายใจ เจ็บเท่าไรวันนี้ก็ยังอยู่ดีก็คิดว่าเป็นแค่เธอหนึ่งคนที่ไม่ใยดี บอกตัวเองให้พอสักที วันนี้ยังมีลมหายใจ บอกตัวเองให้พอสักที ชีวิตยังมียังไม่ ตาย
อันนี้ก็ จบเพลงไปแล้วนะครับ ก็กด stop ต่อไปก็มาดูตรงหน้าต่าง Lyric Editor กันนิดนึงครับ ก็สังเกตเห็นว่าจะมี time tag ขึ้นทุกบรรทัดเลย จากนั้นก็เลือกทั้งหมดนะครับ แล้วก็ copy ตรงนี้สำคัญนิดนึงครับ แล้วก็มาคลิกขวาที่ไฟล์ใน playlist นะครับ เข้าไปที่ Advanced แล้วก็ดูที่เมนู Lyric ก็จะสังเกตเห็นเลขหนึ่งมาใส่ไว้ตอนต้นนะครับ ก็ลบออกแล้วก็วาง เนื้อเพลงพร้อม time tag ทั้งหมด ตรงนี้เลย ตรงนี้คือเป็นการฝังเข้าไปแล้วนะครับ ส่วน lyric ตรงนี้เพื่อนๆจะเซฟ ออกมาเป็นไฟล์ lyric ก็ได้นะครับ นามสกุล .lrc ผมเซฟไว้ที่ Music อันนี้คือจบเสร็จแล้วก็ปิดเคลียร์ ปิดโปรแกรมไปได้เลย มาดูที่ไฟล์ตัว Lyric กันนิดนึง ลักษณะก็จะเป็นประมาณนี้ครับ ก็จะมี time tag ไปจนจบเพลงเลย สำหรับชื่อไฟล์ของ Lyric ที่เราจะตั้งชื่อนะครับ ตัวนี้แนะนำเป็นชื่อเดียวกับ ไฟล์เพลง แล้วก็วางชื่อเพลงไปได้เลยก็เป็นชื่อเดียวกัน กลับมาดูข้อมูลของไฟล์เพลงนิดนึงนะครับ ตรง ID tag ก็จะสังเกตเห็นว่าตัว Lyric เนี่ยจะมีเพิ่มเข้ามานะครับ Media Info นะครับ ก็จะเห็นว่า มีเนื้อเพลงพร้อม Time Tag ที่ synchronize กันทั้งหมดแล้วนะครับ ครับผมจากนั้นมาลองเปิด กันดูนะครับด้วยตัว Foobar สำหรับตัว Foobar ก็จะเล่นตัว เนื้อเพลงที่เราฝังที่อยู่ในไฟล์เลยครับเราไม่จำเป็นต้องใช้ไฟล์ที่เราเซฟออกมา ที่เป็นนามสกุล .lrc ตรงนี้ผมก็ add เพลง เข้ามาใน playlist กด play ไป สังเกตที่หน้าต่าง Lyric นะครับของตัว Player ก็จะมีแท็บ ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ตามเนื้อเพลงที่เรา ทำไว้นะครับ สำหรับช่วงเวลานี้ขึ้นอยู่กับจังหวะที่เรากด
ฉันยังอยู่ดี
เมื่อตอนทำ Editor นะครับ
ยังมีชีวิต
ก็จะประมาณนี้
แต่คิดถึงคนที่จากไป
อย่าลืมกดไลค์นะครับ
ยังเคว้งว้าง
แล้วก็กด Subscribe ให้กับช่อง Totaldream นะครับ
ยังอยู่อย่างไร้จุด
เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับ Totaldream เพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ
แต่ก็ยังไม่ โลกนี้ไม่ได้มี
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ Embed Lyrics in FLAC แบบบ้านๆครับ
ก็ยังไม่ตายก็รู้ว่ายังหายใจ เจ็บเท่าไรวันนี้ก็ยังอยู่ดีก็คิดว่าเป็นแค่เธอหนึ่งคนที่ไม่ใยดี บอกตัวเองให้พอสักที วันนี้ยังมีลมหายใจ